ครับ สวัสดีครับเด็กๆ มาเจอคุณครูตีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เด็กๆรู้จักคำว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ไหม วันนี้เราจะมาดูความหมายของมันก่อนนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยก็หมายความว่ามันเจริญสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ แล้วก็จะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจึงเรียกว่าเป็นวัฏจักรชีวิตนั่นเองนะครับ และเด็กๆทราบไหมว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ ตัวอย่างเช่นปลา กบนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่สองก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ ในภาพนี้ตัวอย่างก็เป็นแพะนะครับ หรือว่าสุนัขนะครับ อนอกจากนี้แล้วนะครับเราจะมาดูว่ามีตัวอย่างนะครับของสิ่งมีชีวิตใดบ้างนะครับที่มีวัฏจักรออกลูกนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ระยะนะ ก็คือตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวอย่างของผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อเด็กๆเห็นไหมครับว่าระยะแรกนั้นก็คือเกิดจากไข่นะครับอพอผีเสื้อเนี่ยนะครับวางไข่บนใบไม้แล้วนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยไข่ก็จะมีการฟักตัวนะครับ ออกมาเป็นระยะที่สองครับ เรียกว่าตัวอ่อนเห็นไหมครับอ่าตัวอ่อนก็จะเป็นหนอนโยเยะโยเยะเต็มใบไม้ไปหมดเลย แล้วก็กัดกินใบไม้นะครับจนมันอ้วนมากเลยนะครับนะพอมันถึงจุดจุดหนึ่งปั๊บมันก็เข้าสู่ระยะดักแด้ซึ่งเป็นระยะที่สามนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ช่วงนึงนะครับ บางคนเคยเห็นดักแด้ไหมครับที่มันติดอยู่ใกล้ๆกับกิ่งไม้เล็กๆนะครับ พอดักแด้หลุดออกมาแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียสีสันสวยงามบินไปบินมา เราเรียกว่าตัวเต็มวัยนะครับ ผีเสื้อตัวเนี้ยก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เมื่อเกิดการผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยก็จะกลับไปเป็นไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะวางไข่บนใบไม้ แล้วก็จะหมุนวนมาที่ระยะที่สองนะครับ ตัวอ่อนไปสู่ระยะที่สามดักแด้ แล้วก็กลับไปสู่ระยะที่สี่ตัวเต็มวัยอีก อย่างเนี้ยครับเขาเรียกว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีทั้งหมดอยู่สี่ระยะด้วยกันนะครับ อนอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวอีกนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองระยะ ในรูปนี้เด็กๆเห็นไหมครับ เป็นวัฏจักรชีวิตของคนนะครับเด็กๆจะเห็นว่าหลังจากที่พ่อแม่คลอดมาแล้วเนี่ยจะมีเป็นลูกตัวเล็กๆใช่ไหมครับนะแล้วก็ดื่มนมจนกระทั่ง โตขึ้นมานะครับแล้วก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายดื่มนมเยอะๆก็จะโตขึ้นโตขึ้นจนกลายเป็นเด็กโตจนกลายเป็นวัยรุ่นแล้วก็เข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะหลังจากนั้นก็อ่านะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับแต่งงานไปมีครอบครัวก็จะกลายเป็นเด็กอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะหมุนวนแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่เลี้ยงลูก เอาลูกเป็นตัวนะครับที่มีอยู่อ่าสองระยะนะครับ อ่าเอาละนะครับตอนนี้คุณครูตี มีใบงานให้พวกเราดูนะครับเด็กๆเห็นไหมครับในรูปนี้มีทั้งหมดสี่รูปมีรูปอะไรบ้างอ่ามีรูปแมลงเต่าทองอ่าเก่งครับรูปอะไรอีกครับอ่ารูปเต่านะครับแล้วก็รูปของอ่าเด็กๆนะครับรูปของคนแล้วก็รูปของผึ้งอ่าเด็กๆบอกคุณครูตีได้ไหมครับว่า ในสี่รูปนี้นะครับนะรูปไหนที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่สี่ระยะ นะครับสี่ระยะอ่าเต่าทองหรือเปล่า หรือว่าเป็นเต่าหรือว่าเป็นคนใช่ไหมหรือว่าเป็นผึ้งหรือเปล่าอ่ามีคำตอบหรือยังครับ อ่าเก่งมากเลยอ่าเห็นไหมครับอ่ามาดูเฉลยเลยครับนี่เห็นไหมครับจะมีอยู่สองประเภทที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่สี่ระยะก็คือแมลงเต่าทองแล้วก็ผึ้งอ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะครับอ่าจากวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูองค์ความรู้ด้วยกันว่าวันนี้เรามีความรู้อะไรบ้างนะครับจากตรงนี้เราคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยจะแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมดอยู่สองประเภทด้วยกันสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ นะครับแบบที่สองก็จะออกลูกเป็นตัวนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ หลากหลายหลายหลากหลากชนิดนะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะงั้นคราวหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าคุณครูตีจะเอาความรู้อะไรมาให้พวกเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ